ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รวิน รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช.ดร.กนิกาเฉินรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติให้การต้อนรับนายจรูญศักดิ์สิงหเดชรองผู้ราชการจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจตรีชยุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนายนิติชัยวิริยานนท์นายอำเภอคลองหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการลงพื้นที่ตรวจความพร้อมการเปิดให้บริการพิพิธภัณฑ์ต่างๆขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติพร้อมนำเสนอมาตรการคัดกรองความปลอดภัยแก่ประชาชนแบบ New Normal ดร.กนิกาเฉินรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยว่าจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ดีขึ้นตามลำดับอพวช.จึงกลับมาเปิดให้บริการทุกพิพิธภัณฑ์ในเดือนมิถุนายนนี้เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ได้แก่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศและพิพิธภัณฑ์พระราม 9โดยเปิดให้เข้าชมฟรีตลอดทั้งเดือนเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 6 มิถุนายน 2563 นี้ซึ่งอพวช.ยังคงมาตรการความปลอดภัยของผู้เข้าชมและเจ้าหน้าที่รวมถึงการดูแลรักษาความสะอาดชิ้นงานระบบคัดกรองต่างๆเพื่อสร้างความมั่นใจตลอดการเข้าใช้บริการ
ก็สำหรับอพวชนะคะเราก็เตรียมความพร้อมสำหรับพิพิธภัณฑ์ทั้ง4พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยอย่างเต็มที่นะคะก็ คิดว่าเราพร้อมที่สุดนะคะสำหรับการรองรับผู้เข้าชมที่จะมาเยี่ยมชมเราแบบ New Normal นะคะ อันแรกเนี่ยเราก็ได้มีการขอเชิญชวนนะคะให้ผู้เข้าชมทุกท่านเนี่ย จอง นะคะการเข้าชมก่อนเพื่อเราจะได้ดูแลเรื่องการต้อนรับท่านแล้วก็จำกัดจำนวนผู้เข้าชมนะคะวันนี้เพื่อความปลอดภัยและสบายใจของทุกท่านนะคะเราจำกัดจำนวนผู้เข้าชมในแต่ละอาคารนะคะลดลงเนี่ยประมาณ1ใน3ของปริมาณปกติของเราก็มีมาตรการนะคะในการที่จะคัดกรองผู้เข้าชมทุกท่านก่อนมาเยี่ยมชมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจอุณหภูมิ การลงทะเบียนนะคะชัยชนะแล้วก็หรือไม่ก็ลงทะเบียนด้วยการจดชื่อนะคะรวมทั้งการจัดเจลล้างมือต่างๆนะคะในจุดที่จำเป็นและเหมาะสม
ขณะที่นายจรูญศักดิ์สิงหเดชรองผู้ราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวชื่นชมอพวช.ที่มีมาตรการความปลอดภัยสำหรับการให้บริการเช่นการตรวจคัดกรองโดยอุปกรณ์ที่ทันสมัยมีการทำ Social Distancing มีการใช้ QR Code ของไทยชนะและการสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันต่างๆทั้งเจลล้างมือหน้ากากอนามัยรวมทั้งจัดพื้นที่ให้มีความเหมาะสมตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขไว้เป็นอย่างดี
ในวันนี้มีความประทับใจแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของอพวชนะครับที่จะ นำมาตรการของทางราชการนะครับไปดำเนินการเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อโควิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เด็กและก็เยาวชนนะได้เข้ามาใช้บริการนะเพื่อเสริมสร้างความรู้และก็ประสบการณ์ชีวิตนะครับในการเตรียมความพร้อมของทางอพวชตามมาตรการต่างๆนั้น ถือได้ว่าได้มีมาตรการที่ดีนะครับนะแล้วก็มีความรัดกุมอย่างมากเลยในทุกๆเรื่องนะครับต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์แนะนำให้กับ เด็กนะครับรวมถึงเยาวชนที่จะมาเที่ยวนะฮะได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางอพวช ที่ได้กรุณาให้คำแนะนำไว้อย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อรักษามาตรฐานแล้วก็เพื่อให้ บุตรหลานเยาวชนของเรานะครับได้มีสุขภาพแข็งแรงต่อไปครับ
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมพิพิธภัณฑ์ทั้ง 4 แห่งขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ สามารถลงทะเบียนเข้าชมล่วงหน้าได้ที่ www.booking.nsm.or.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 577 9999 ต่อ 2122 และ 2123 และสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ของอพวช ที่ Facebook NSM Thailand และเว็บไซต์ www.nsm.or.th